แล้วก็เรื่องบักทุเรียน ทุเรียนพี่น้องมักกินบ่ ตอนนี้กำลังออกมาหลายพอสมควรเด้ กิโลหนึ่งก็ยังแพงอยู่ กับมื้อหนึ่งไปเห็นอยู่สรรพสินค้าเนาะ หน่วยละ 150 ขายเป็นหน่วยเลย บ่ปอกให้นำเด้ ขายแบบจองหองแบบยิงเลย คือซื้อเอาไปเลย ไปแกะเอง เขาว่าเขาบ่ปอกให้ มีคนไปถามอยู่ว่าแกะให้ปอกให้บ่ เอาใส่กล่องโฟมหรือแบบกินได้เลยบ่ เขาว่าบ่ ซื้อเป็นหน่วยไปเลย หน่วยก็บ่ใหญ่เด้ ท่อบักแตงโมที่เขาซื้อกันหน่วยละ 30-40 บาท พันธุ์จิ๋วๆ ได้ยินว่าเขาว่าพันธุ์กระดุมบ่ครับ กระดุม 150 บาททุกหน่วยเลย บ่แกะให้นำ เอาโลด คนก็เข้าคิวซื้อกันเด้ บักทุเรียนน้อยนะครับ แกะออกมาเป็นทุเรียนแข็งโพด หรือเนื้อมันเป็นเนื้อแบบหินนะครับ หรือเป็นทุเรียนอ่อนนี่ก็ซอยบ่ได้แล้ว ซื้อไปแล้ว แต่ว่าทุเรียนอ่อนนั่นเอามาซื้อขายกันบ่ได้เด้อครับ เขาบ่ให้ซื้อให้ขายกันเด้ มีความผิดเด้ มันต้องกินได้เด้ บริโภคได้ เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนี่ครับ จีนครับ ก็เป็นตลาดใหญ่ของเฮาเลย ส่งไปประเทศจีน คนเจ๊กคนจีนนี่มักกินทุเรียน เพราะว่าทุเรียนเนื้อมันสีเหลืองครับ ถ้าทุเรียนแกะออกมาเป็นสีแดงนี่แปลว่าของปลอม แปลว่าบ่แม่นบักทุเรียน มันเป็นแนวอื่นนะครับ ขายบ่ได้ดอก สำหรับเมืองจีนถ้าเป็นสีแดง ต้องเป็นสีเหลือง สีเหลืองมันเป็นสีทอง สีแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย เศรษฐีเขากินกัน เมืองจีนนี่นิยมเลยครับ เขาก็ต้องส่งออกเด้ บาดนี้ปรากฏว่าถ้าเขาบ่รับรองนะครับ คือก่อนส่งออกนี่ต้องไปตรวจ Lab ก่อน ตรวจหานั่นหานี่ หาเชื้อนั่นเชื้อนี่นะครับ ทีนี้หม่องตรวจมันพอเพียงบ่ แล้วเขารับรองห้อง Lab เฮาบ่ ถ้าเขาบ่รับรองตรวจไปก็บ่ผ่านเด้ครับ เขารับรองกันเองบ่ได้เด้ จีนเขาต้องรับรอง Lab การตรวจ BY2 ผมก็บ่ฮู้ BY2 มันคือหยังนะ ไปเปิดเบิ่งเอาในอินเทอร์เน็ต เขารับรองให้ทุเรียนไทยแล้ว มีอยู่ 10 หม่องรองรับการส่งออก เห็นบ่ พ่อค้าแม่ขายที่ปลูกบักทุเรียนนี่นะครับ ก็ยิ้มเลยเด้ เพราะเขารับรอง 10 หม่องแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ เพิ่นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ กงสุล บ่แม่นกงสุล ศุลกากรของจีนนี่ครับ แจ้งผลเห็นชอบให้ห้อง Lab ทั้งเจ็ดหม่องครับ เจ็ดหม่อง เจ็ดแห่ง เจ็ดสถานที่นี่แหละ สามารถตรวจสอบสาร BY2 ครับ ได้ตั้งแต่วันที่ 14 เมษา สงกรานต์ที่ผ่านมานี่ครับ เขาโอเคแล้ว ผ่านแล้ว เห็นชอบแล้ว เฮ็ดให้ประเทศไทยที่เป็นห้อง Lab นี่ครับ สามารถตรวจหาสาร BY2 รวมเบ็ดเสร็จแล้ว แต่ก่อนมีอยู่สาม เขาโอเคอีกเจ็ด เป็น 10 หม่อง ซึ่งเพิ่นมั่นใจนะครับ ดอกเตอร์นฤมลมั่นใจว่าเพียงพอในการที่จะตรวจสอบกับปริมาณทุเรียนที่มันออกมาในขณะนี้ ช่วงปลายๆเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภา ทันแน่นอน ได้การเลย นี่บางคนเห็นในภาพนี่น้ำลายไหลเลยนี่ครับ นี่เห็นบ่ แต่ว่าน้ำตาลหลายแฮงนะครับ แล้วเวลาท่านกินท่านบริโภคนี่ อย่าอวดดีนะครับ บางคนกินกับเบียร์เพิ่นว่า กินกับกาแฟเพิ่นว่า อย่าไปหาเฮ็ดเด้อครับ มีคนตาเหลือกเลย อันตรายอย่างยิ่งเลย นี่ครับ ผมผู้หนึ่งนี่ย้านแฮงทุเรียน ผมบ่กินนะครับ แต่ผมเป็นเด็กน้อยผมมักอยู่ สมัยก่อนกินแล้วเนาะ แม่ผมก็สิเอาน้ำผสมน้ำเกลืออุ่นๆแหน่ เทลงไปในร่องในพูมันน่ะ แล้วก็เอาซ้อนขูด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  แล้วก็ยกซดเลย มันจั่งบ่ฮ้อนใน ผู้เฒ่าว่าจั่งซั้น แต่ใหญ่มานี่ผมขิวปานจี่เกิบ ผมบ่เข้าปากเลยทุเรียน จักเป็นอีหยังครับ แต่ก่อนมักมักตอนเป็นเด็กน้อย แต่เห็นเขากินกันก็ เออ เอากิน บริโภคได้บริโภค ครับ มีความสุขในการที่เฮากินเข้าไปแล้วเฮามีแฮงท้อง เฮามีความสุขในการกินนะครับ แต่ว่าอย่ากินหลาย กินแบบซิม เพราะว่ามื้อหนึ่งจักเฮากินหยังแหน่ เดี๋ยวนี้คนบริโภคน้ำตาล คนกินของที่มันเป็น เขาเอิ้นว่าอาหารขยะหลายขึ้นกว่าเก่าเด้ แล้วร้านค้าร้านขายพวกอาหารแบบฟาสต์ฟู้ด แบบจานเดียว จานด่วนเร่งๆนะ ขับรถเข้าไปปื๊ด สั่ง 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 เขาก็เดของออกมาให้ เขาก็เดเงินให้เขา เผลอๆโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ สั่งของทางอิเล็กทรอนิกส์ไปฮอดปึ๊บก็เดเอาของเลย แล้วก็กินในรถเลยแบบไวๆ ย่ำกลืนโลด เป็นอาหารขยะครับ เฮาก็ว่ามันแซ่บมันนัว โอ้โห มันกินแล้วมันมีหน้ามีตา คน โอ้โห ชื่นชมเฮา กินข้าวเหนียวเขาซังว่าซั่น กินข้าวจี่เขา โอ้ เขาบ่คุยนำ ต้องกินพุ้น เฟรนช์ฟราย กินไก่ทอด ไก่ปิ้งบ้านเฮา ไก่ย่างบ้านเฮาก็บ่แม่นเด้ กินกับตำบักหุ่งเนี่ยบ่แม่น มันต้องไก่แบบ โอ้โห ทอดในหม้อความร้อนแรงดันสูง กรอบข้างนอกข้างในนิ่ม มีซอส มีแจ่ว มีหยังจิ้มไป นั่งหรูหรา เล่นอินเทอร์เน็ตไปนำ กินไปนำ หรือขนมปัง แล้วก็มีเนื้องัว เนื้อควาย มีเนย มีผัก มีบักเขือเทศ มีนั่นมีนี่ แล้วเป็นก้อนใหญ่ๆ หม่มเข้าไป ยัดเข้าไป แฮมเบอร์เกอร์บ่เขาเอิ้น นั่นล่ะ ก้อนหนึ่งแหะร้อยก็มีแล้วแต่นะครับ เป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้องัว เนื้อควายก็มี เฮาบ่ฮู้ล่ะ จักมันเนื้อหยังล่ะ แล้วแต่ท่านสิสั่งสิเลือก นั่นเขาว่ามันเป็นอาหารขยะ เป็นอาหารขยะที่คุณค่าของอาหารมันน้อยครับ แต่เฮาก็นิยมบริโภค โดยเฉพาะลูกหลานเฮา อย่าให้กินหลายนะครับ เด็กน้อยๆ เป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นโรคที่เกิดจากการกินหลายขึ้นกว่าเก่าเด้ ภูมิต้านทานก็จะบ่มี บางเทื่อเกิดขึ้นมาก็เป็นภูมิแพ้ล่ะ ครับ อาหารการกินก็อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดแต่แนวที่มันบ่ค่อยเป็นประโยชน์ บ่คือเด็กน้อยสมัยก่อน ก็เฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยไวขึ้น ส่วนที่อายุมา 30 ส่วนที่ผ่าน 30 มาขึ้นเลข 4 เลข 5 โรคภัยไข้เจ็บนำมาเป็นขั้นบันไดเลย มาถึง 60 ง่อมละ ป่วยเลย คนสมัยก่อนอายุยืนแข็งแรงนำ อยู่นำบ้านนอกบ้านนา เห็นบ่ครับ เขาว่า เอ้า กินข้าวเหนียวน้ำตาลหลาย ปู่ข่อย พี่น้องข่อยผู้เฒ่ากินแต่ข้าวเหนียว เขาคือบ่มีน้ำตาล เขาคือแข็งแรงเด้ เขาคือบ่เป็นเบาหวานซั่น แต่ว่าน้ำตาลมันเกิดจากแป้ง เขาก็กินแป้ง กินข้าว กินหยังก็พากันกินข้าว กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าแน่ แม่นบ่ครับ ข้าวขัดสีแล้วนี่ล่ะ แล้วเฮามาเบิ่งการเฮ็ดงานของเขาติล่ะบัด แม่นบ่ครับ คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คนที่เขามีความแข็งแรงนั่น เขากินแล้วเขาทำงานออกไป มันก็นี่แหละครับ ระบายออกไปเด้ ออกไปนำเหื่อ มันก็เผาผลาญไปนะครับ น้ำตาลหรือแป้งก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ แต่ว่าถ้าเฮากินแล้วเฮาไปนอนแบบคนสมัยนี้ กินแล้วก็นั่งเล่นเกม กินแล้วก็อยู่หน้าจอ กินแล้วก็ไปเบิ่งหนัง แม่นบ่ครับ ไขมันหรือน้ำตาลมันสะสม นึกออกบ่ มันสะสมครับ มันบ่ได้เฮ็ดงาน มันบ่คือคนสมัยก่อนที่เขาใช้แรงงานนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเบาหวาน กลายเป็นคนกับที่มีโรคประจำตัว ไขมันในเลือดสูง พร้อมที่จะเป็นสโตรกนะครับ ถ้ามันแตกตอนไหนก็เป็นสโตรกยามนั้น อันนี้ก็ฝากไว้ครับ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ไปตรวจสุขภาพ ตรวจเลือด ตรวจน้ำตาล ตรวจเบาหวาน ตรวจตับ ตรวจไต ตรวจที่เขาให้ตรวจนะครับ ไปตรวจเลย ยอมเสียเงินแน่ เอกชนก็มี ของรัฐของหลวงก็มีครับ ไปตรวจซะ เฮาสิได้ฮู้ว่าเฮากินหลาย กินอิหยังหลายโพด บางเทื่อกินน้อยโพดก็มีครับ เขาก็สิให้เฮากินหลายขึ้น เป็นต้นว่าเลือดจางนี่เห็นบ่ เขาสิบอกเฮาไปกินนั่นกินนี่ เพื่อจะเพิ่มครับ ธาตุเหล็ก หรือมีอาหารเสริมให้เฮา หรือมียา มีหยังให้เฮา เฮาก็จะฮู้โต ถ้าเฮาปล่อยมันขาดหลายบ่ดีเด้ครับ แม่นบ่ล่ะ ความดันต่ำช็อกไปเลยก็มีคือกันเด้ บ่แม่นว่าความดันต่ำละดีเด้ ความดันต่ำก็บ่ดี ความดันสูงก็บ่ดี ต้องความดันพอดีพอดี สูงๆ ต่ำๆ ดันกันไปดันกันมาแบบนี้ครับ มันจั่งจะอยู่ได้เด้ ไปตรวจสุขภาพครับ อย่าไปเสียดายเงิน เพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมา เสียหลายกว่าค่าตรวจเลือด ตรวจน้ำตาลในเส้นเลือดอีก ป่วยมาแต่ละโรคแต่ละอย่างรักษาก็บ่ได้ครับ บางคนเป็นเบาหวานแล้วก็บ่คุมน้ำตาลนะครับ บ่อยากเว้าเลยว่าผลมันเกิดหยังขึ้นครับ มันร้ายแรงอีหลีนะครับ เป็นคนพิการทางตาไปเลย ตาบอดเลยครับ ครับ ตัดแขนตัดขาเลย เนื้อมันเปื่อย น้ำตาลมันคาอยู่ เลือดไปบ่ได้ มันก็เน่าครับ ก็ต้องตัดออก บ่ตัดมันก็ลามขึ้นมา ก็สิตายติ ก็ต้องจำเป็นต้องตัดอวัยวะเฮาครับ บ่ดีจักอย่างครับ ดูแลเจ้าของ อย่ากินหลาย บ่แม่นบ่กินเลยนะครับ กินแต่ว่าอย่ากินหลาย กินให้มันเป็นครับ กินพอดีพอดี มื้อนี้เฮากินหยังลงไป เฮาก็ต้องเช็คเจ้าของล่ะ มื้อเช้ากินของหวานแล้วเว้ย เดี๋ยวตอนแลงๆก็งดน้ำตาล งดน้ำชากาแฟก่อน งดกาแฟเย็นหวานๆก่อน มื้ออื่นจั่งกิน ก็เว้นวรรคนะครับ บ่แม่นเช้าก็กิน เที่ยงก็กิน แลงก็กิน สินอนยังกินอีก มีแต่ของหวานๆก็ไปกองอยู่ในท้องท่านนะครับ บาดนี้มันก็ไปพอกตับแน่ <laughs> ครับ มันก็ลงไปใน โอ้ เส้นเลือดท่านแน่ ไปฝังอยู่นั่น ตับก็ทำงานหนัก ตับอ่อนก็ โอ้โห ผลิตอินซูลินอยู่บ่เซาครับ เบิดมื้อเบิดเว็นผลิตอยู่บ่เซา มันก็ล้าที่บาดมันก็ป่วยแล้วครับ ก็เกิดตับอักเสบ นอกจากเป็นเบาหวานแล้วยังเป็นโรคตับพร้อม อ้าว อันนี้ผ่านไปด้วยความห่วงใย